สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะคลิปนี้ วันนี้นะคะณัฐก็จะมารีวิวรถคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS 1.6G นะคะคันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะเลขไมล์วิ่งไม่ถึงแสนนะคะเลขไมล์อยู่ที่ 82,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาตั้งขายนะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดของตัวรถกันค่ะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะคันนี้ก็เป็นโฉมหน้าใหม่ไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะกระจังด้านหน้านะคะจะเป็นโครเมียม2เส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะเป็นแบบ multi reflector นะคะอันนี้ก็จะมีในส่วนของ ไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยงามๆแบบนี้เลยนะคะเป็นยางปี 2020 นะคะ ยางปี 2020 สัปดาห์ที่ 28 นะคะช่วงล่างเดิมๆนะคะ นี่ช่วงล่างเดิมๆไม่มีการตัดต่อตัวรถนะคะ รอยซีลเดิมๆงามๆแบบนี้เลยหัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะคันนี้จะได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเนาะฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะมาตรงกระจกมองข้าง มือจับประตูสีด้านนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็จะเป็นเส้นโครเมียมตัดตรงกลางแบบนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์ของตัวอัลติสเขานะคะ กระจกแท้โตโยต้านะคะสัญญาณกันขโมยติดมาจากโรงงานเลย กระจกแท้ทุกบานนะคะรับประกันได้ว่ารถคันนี้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ เดิมๆเลยนะคะงามๆแบบนี้เลยนะคะ รถของเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกคันนะคะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานยางปีเดียวกันทั้ง4เส้นนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะไฟท้ายคันนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะคะแล้วก็เขาจะมีในส่วนของเส้นโครเมียมเนาะตัดตรงกลางโคมแบบนี้นะคะงามๆกันเลยทีเดียวเลย ด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมให้เรียบร้อยนะคะ Corolla ALTIS 1.6G ปี 2018 คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปีใหม่ๆเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ งามๆกันเลยทีเดียวนะคะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะในส่วนของกระจกด้านหลังนะคะเขาก็จะมีใน ไฟเบรกดวงที่3เนาะแล้วเขาก็จะติดในส่วนของตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะกระจกด้านหลังนะคะกระจกแท้โตโยต้านะคะ กระจกแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะคะ ลงมาดูช่วงล่างกันหน่อยอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่เลยนะคะ เงาเงาเงางามแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านด้วยนะคะ กรณีลูกค้าติดแบล็คลิสต์นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีงบดาวน์นะคะ แล้วก็ขอคนค้ำที่เป็นเจ้าบ้าน1คนนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีมั่นใจในเครดิตตัวเองนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถ0 บาทก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในตัวรถกันค่ะ สำหรับด้านในตัวรถคันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเนาะ คันนี้ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มือจับประตูด้านในก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดด้วย หนังสีเบจนะคะ แล้วก็ตรงมือจับตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ งามๆแบบนี้เลยนะคะ แผงประตูมีช่องวางแก้วให้1ช่องนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นแบบปุ่ม Engine Start นะคะ นี่เป็นปุ่ม Start แบบนี้เลยนะคะ มีในส่วนของ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ คันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของวิทยุนะคะ ก็อำนวยความสะดวกสบายเนาะผู้ใหญ่ ที่แบบอายุเยอะๆสายตาสั้นๆนี้มองเห็นได้แบบชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แอร์หมุนมือปรับได้4ระดับนะคะ มีที่วาง เก็บของวางของเล็กๆน้อยๆให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้2ใบนะคะ ที่พักแขนนะคะ สามารถเปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ คันนี้นะคะ ภายในเขาจะเป็นโทนสีเบจเนาะ เป็นเบาะหนังสีเบจงามๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเบาะนี้นะคะยังดูใหม่ร่องรอยการใช้งานน้อยมาก ไม่มีรอยเหี่ยวรอยย่นรอยแตกของเบาะเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของนะคะอันนี้เราก็จะเก็บในส่วนของกระเป๋าคู่มือเอกสารของรถไว้ให้นะคะ ลูกค้าค่ะ งามๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟติดครบทุกดวงนะคะ งามๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ในส่วนของเบาะคนขับนะคะ เบาะคนขับจะเป็นแบบอัตโนมือนะคะ ลูกค้าปรับมือเองได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดฝาถังน้ำมันกับเปิดด้านท้ายรถนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถเปิดเก็บของนะคะเผื่อแบบใส่เหรียญเนาะเวลาขึ้นทางด่วนตรงนี้ไว้ใส่เหรียญจะได้แบบ หยิบง่ายๆสะดวกสบายนะคะคันนี้ มาดูหัวน็อตซอกประตูนะคะ ตรงซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เดิมๆเลย รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวนัดขออนุญาตเปิดด้านท้ายไว้ก่อนเนาะดันจะได้พาชมกันทีเดียวยาวๆเลยนะคะ มาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ กว้างงามๆแบบนี้เลยนะคะ มี safety belt ให้ 3 เส้นนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ 1 ฝั่งนะคะ มีช่องเสียบชาร์จไฟให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะมีช่องเก็บของวางของได้เล็กๆน้อยๆเนาะตรงนั้น ตรงแผงประตูนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งนะคะ มือจับโครเมียมเหมือนกันนะคะ อันนี้งามๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 3-4 ใบเลยนะคะ หรือว่าแม้แต่ตัวนั้นเนี่ยเข้าไปนอนได้เลยเนาะ กว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ เหมาะกับการแบบ ขนสัมภาระเนาะเผื่อเดินทางต่างจังหวัดนะคะ มีในส่วนของล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะคะ ล้ออะไหล่นี้ก็น่าจะเป็นล้อที่ติดมากับตัวรถนะคะ ยังเป็นรถปีล้อปี 2018 เหมือนกับตัวรถเลยนะคะ น่าจะยังไม่มีการใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของล้ออะไหล่ หัวน็อตด้านท้ายนะคะ หัวน็อตสภาพเดิมๆนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ งามๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ งามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่นะคะนี่ จุด mark แต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตยังอยู่นะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ เดิมๆเลยสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สภาพเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS 1.6G นะคะ เป็นรถปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 82,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะหรือโทรมาหานัดได้เลยที่เบอร์ 0982609587 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงนะคะ ได้ที่บริษัทนะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดดิ่งให้ครับบ๊ายบาย